แล้ว
เดี๋ยว คนนกหมอลำเสียงวงอนาถาคำมาเบิ่งด้วยนี่ มึงคนนก โชว์นางเอกด้วยนี่
ร้องจบแล้วกระโดดน้ำบาดโอ้ยลูกเต้าเดาดากเอ้ย
อาจารย์ไปเลยครับมาเพลงไหนเปิดเพลงไหนเลยครับ
ข่าวที่ช็อกวงการหมอลำตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับกรณีการเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันของอิงดาวดุจดาริกานางเอกหมอลำคณะเสียงวิหค เสียชีวิตด้วยการจมสระว่ายน้ำ ที่บ้านของแฟนคลับนะครับขณะที่มีการร่วมปาร์ตี้ปรากฏว่าเรื่องราวนี้เนี่ยก็ทำเอาหลายคนงงมากสระว่ายน้ำทำไมถึงจมน้ำเสียชีวิตได้จนกระทั่งล่าสุดนี้แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความสะเทือนใจให้กับแฟนคลับที่รักและก็ชื่นชอบในตัวของ อิงดาวเป็นอย่างมากมีการแชร์คลิปก่อนจะเกิดเหตุการณ์ สลดขึ้นนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้แฟนเพลงคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยร่วมไว้อาลัยแล้วก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์การเสียชีวิตของสาวอิงดาวดุจดาริกานางเอกหมอลำคณะเสียงวิหค เธอมีการเดินทางไปร่วมแสดงแล้วก็ร่วมงานปาร์ตี้ของวันคล้ายวันเกิดแฟนคลับที่บ้านหนองบัวตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี และไปประสบอุบัติเหตุจมน้ำในสระน้ำครับซึ่งมีการนำตัวของอิงดาวเนี่ยส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีและเสียชีวิตลงในเวลาต่อมานะครับ ล่าสุดนี้แน่นอนว่าโลกออนไลน์แสดงความเสียใจและก็โศกเศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก ชาวเน็ตบางคนมีการนำคลิปเหตุการณ์ก่อนที่สาวอิงดาวเนี่ยจะเสียชีวิตมาเผยแพร่ครับมีการลงคลิปเลยนะครับแล้วก็ระบุข้อความบอกว่า RIP อิงดาวดุจดาริกาขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและหมอลำเสียงวิหคด้วย คลิปสุดท้ายที่ได้เห็นความน่ารักของอิงดาวคนเก่ง กำลังจะไปได้ดีทำไมต้องมาเจอข่าวร้ายแบบนี้
อิงดาวติบ ติบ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 
จงคิดเสียว่า แค่คือลูกหลานอีกคน สาวนาจนจน จากเมืองอุดรธานี ให้ความสงสารและเมตตาปราณี
มาอยู่นะคะแต่ว่าพี่โมพี่อ้อน
อย่า เมื่อนี้ ให้เวลา แดนจานมาฟังเสียง
ขณะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นนะครับผู้ชมทางด้านของนางสิริรักษ์เจ้าของงานเนี่ยเปิดเผยถึงเหตุการณ์ก่อนที่อิงดาวดุจดาริกาจะเสียชีวิตนะครับภายในงานมีการร้องคาราโอเกะกันอย่างสนุกสนานครับกระทั่งผ่านไปถึงเที่ยงคืนกำลังจะเลิกปาร์ตี้ แฟนของผู้ตายมีการมาบอกว่าผู้ตายหายไปครับคิดว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะเมาหลบไปนอนที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า พากันออกตามหาทั้งบริเวณรอบบ้านถนนหน้าบ้าน ป่าข้างบ้านก็ยังไม่เจอครับกระทั่งมีน้องผู้ชายในคณะหมอลำเนี่ยโดดลงไปในสระ เท้าไปเหยียบไปสัมผัสโดนร่างของอิงดาว นอนอยู่ก้นสระ จึงมีการนำร่างขึ้นมาริมสระแล้วช่วยกันปั๊มหัวใจ ระหว่างนั้นครับก็แจ้งกู้ภัยเนี่ยให้มาช่วยเหลือกู้ภัยตรวจพบว่ามีชีพจรอยู่จึงนำส่งโรงพยาบาลครับแต่สุดท้ายก็ไม่อาจยื้อชีวิตของอิงดาวไว้ได้ นี่ครับแน่นอนนะครับผู้ชมครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำเอา วงการหมอลำเนี่ยโศกเศร้าเสียใจโดยเฉพาะแฟนคลับที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบในผลงานของเธอครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคณะหมอลำเสียงวิหคและก็ครอบครัวของอิงดาวด้วยครับ